สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของพระพัฒน์บุญยกาโมครับ กับเหรียญนั่งพาน พระยาไก่ครับ กับรุ่น100ปีรวยรวยรวยครับ รุ่นนี้ก็มีทั้งลังชุดทองคำและก็ลัง ลุ้นเนื้อ ทั่วไปนะครับจำนวนการจัดสร้างนะครับ เดี๋ยวไปดูจะรูปแบบเหรียญก่อนโอ้โหรูปแบบเหรียญก็นี่ครับ โอ้โหเหรียญนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าหน้ากากทองทิพย์ลงยาพื้นเขียวขอบแดง ลงยาไก่นะครับ เป็นรูปแบบนั่งเต็มองค์ของหลวงพ่อพัดเนาะ ข้างล่างเขียนว่าพระราชมงคลวัชราจารย์ครับ ด้านหลังก็จะเป็นชื่อรุ่นครับ100ปีรวยรวยรวยต่อโคสะโอ้โหไก่ชัดมากเลยนะโอ้โห นี่ครับมีถุงเงิน2ด้านนะครับ วัดห้วยด้วนปี 2565นะครับสำหรับรุ่นนี้ตอนจัดสร้างเนี่ยนะครับ ก็จะจัดสร้างที่รายการธรรมดานี่299แล้วก็ลังชุดทองคำเนี่ยอยู่ที่29ลังนะครับ แต่สุดท้ายรู้สึกว่าจะมีแค่ลัง ชุดทองคำใน29ลัง แล้วก็ลัง รุ่นเนื้ออยู่ที่100ลังนะก็รวมแค่129ลังโอ้โหถือว่าจัดสร้างน้อยเลยนะครับ โอ้โห เหรียญนี้ที่โชว์อยู่เนี่ยอยู่ในชุด ทองคำนะครับโอ้โหชุดทองคำเนี่ยถ้าตรงนี้เห็นไหมครับสีมันจะออกสีแบบ แดงๆเนาะถ้าลังธรรมดามันจะออกสีดำเลยนะครับ ก็รุ่นนี้ทั้งสองเหรียญของผมเนี่ยจะเป็นเนื้ออัปปาก้าทั้งสองเหรียญที่มีตัวอย่างนะครับนี่ เดี๋ยวไปดูใบรายการกันอีกครั้งนะนี่ดูรูปแบบเหรียญก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวไปดูใบรายการจำนวนการจัดสร้างใบรายการต่างๆ กันว่ารูปแบบเหรียญก็จะมีรูปแบบไหนบ้างนะครับ นี่ครับกับใบรายการของเหรียญนั่งพาน พระยาไก่นะครับ นี่โอ้โหข้างบนนี่เป็นเนื้อแบ็กก็มีนะครับแบ็กโรเดียมนี่พวกเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ งานซาตินงานหน้ากากอย่างเงี้ยครับ นี่ก็มีพวกเนื้อไทเทด้วยนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญที่จัดสร้างหนึ่งลังในการันตีเนื้อเงิน2เหรียญนะครับ ถ้าเป็นลังธรรมดานะครับ จัดสร้างบอกเต็มรูปแบบสุดคุ้ม นะครับ ลงยาโดยช่างสาวโอ้โหทีมงานสองมงคลศิลป์ครับ แล้วก็พี่ป๋องสุพรรณการันตี แล้วก็เป็นการจัดสร้างของทีมงานสะพานบุญโดยณโมมหาละรวยนะครับ ควบคุมการผลิต นะครับ แกะบล็อกโดยช่างนิวโอ้โห นี่นะครับเดี๋ยวผมเปิดอีก นี่ เราก็ไปดูกันนะครับนี่ครับนี่คือใบรายการของ ลังธรรมดานะครับลังธรรมดาก็จะมีประกอบไปด้วยเนื้อเงิน2นวะ1 3K นวะ2 3K 3อย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับ ลังธรรมดานี่เยอะสุดก็จะเป็นพวก ลงยาจีวรเฉยๆนะครับ อันนี้นี่ชุดลังลุ้นทองคำจะเป็นลงยาเต็มสูตรอย่างเดียวนี่รูปแบบเหรียญอื่นๆนะครับ ก็จะมีทั้งหนีเนื้อเงินเห็นไหมครับเนื้อเงินโอ้โหนี่เนื้อเงินซาตินใช่ไหมเนี่ย ซาตินลงยานี่ก็สวยดีนะเนี่ยโอ้โห อันนี้เนื้อแบ็คโรเดียมนะครับ อันนี้เนื้อเงินลงยาจีวรพื้นเขียวขอบแดงนะครับ อันนี้ ก็น่าจะเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำเพราะแถวเนี่ยโอ้โห โอ้โหเนื้อเงินลงยาฟ้านะครับ โอ้โหรูปแบบเหรียญผมชอบเหรียญนี้ โอ้โหสวยเลยนะเนี่ย กับที่ผมมีลงยาเขียวเหนียวซับรุ่นนี้ก็เป็น เหรียญไก่หนึ่งรุ่นที่ทำได้สวยเลยนะครับนี่ ใครสนใจเช่าหาบูชาก็ สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับใครสนใจบูชาวัตถุมงคลรุ่นไหนก็ติดต่อที่ เฟซเอ็มสายบุญได้เลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ